แบบที่สิบเอ็ดแล้วกันธนบัตรแบบที่สิบเอ็ดเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้าชนิดราคานะคะจะมี ห้าบาท นะคะพระพระบรมมหาราชวังนะคะห้าบาท
ไม่มันมัน
ด้านหลังค่ะ
มันไม่แปลกที่อันนี้
ด้าน
ลุงลุงอยู่กับอะไรลุงรู้ว่า
สิบบาทก็จะเป็น
มันเป็นบุญมันเอาบุคลิกโอเกิดไอ้เสีย
วัดเบญจมบพิตรใช่ไหมคะ
มัน
สิบบาทด้านหลัง
แบบแบบซ้ำซ้ำไม่พูดไม่อะไร
วัดเบญค่ะ ส่วน ยี่สิบบาทก็จะเป็นนี่แหละค่ะเรือพระเรือพระที่นั่งนะคะอนันตนคราชนะคะแบงค์ยี่สิบ
ขึ้นเขียน
แบงค์ร้อยก็จะเป็นเรือเอเป็นเป็นวัดพระแก้ว แบงค์ห้าร้อยก็จะเป็นพระปรางสามยอดลพบุรีนะคะเดี๋ยวป้านาถเอาแบงค์ร้อยกับแบงค์ อื่นมาให้ดูให้ครบชุดเนาะแบงค์ แบบเอ่อนี่ค่ะ ห้าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเชือกรัดนะคะเอาหนังยางรัดค่ะหนังยางเขาจะติดแบบนี้นะคะอย่าอย่าถ้าใครมีหนังยางรัดแบงค์ไว้นะคะเอาออกเลยค่ะอันนี้ค่ะสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะด้านหลังของแบงค์สิบ อันนี้ด้านหลังของแบงค์ ห้าบาท
เอางั้นเรียนตามนี้นะผู้ชาย
ยี่สิบบาทค่ะห้าร้อยบาทอ่ะแบงค์ร้อย หยิบมาละ เนี่ยค่ะแบบสิบเอ็ดนะคะแบบสิบเอ็ด
ใช่
ชนิดชนิด มีห้าชนิดราคานะคะธนบัตร แบบสิบเอ็ด
แต่ว่า ถ้ามันแก้
จะจะได้รับความนิยมทุกทุกใบเลยนะคะห้าร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทห้าบาทสิบบาทค่ะ มีราคาทุกใบนะคะแบบสิบเอ็ด น่าเก็บสะสมค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์ไทย ค่ะเดี๋ยวดูดูธนบัตรเสร็จแล้วมาดูเหรียญกันต่อดีกว่าเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ